ทีนี้เรามาดูในส่วนของการขับเคลื่อนของนโยบายรัฐบาลกันบ้างนะคะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอเรื่องของการดำเนินการนะคะ
ครับ
รัฐบาลของท่านนายก เศรษฐาทวีสินนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนไปแล้ว
เศรษฐา อืม
60 วัน วันนี้ค่ะวาระของ
อืม
90 วันเนี่ยก็จะมี
90 วัน 3 เดือน
ใช่ค่ะ 3 เดือนก็จะมีวาระในการขับเคลื่อนค่ะ
อา
เพราะว่าชุดข้อมูลในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลของท่านเนี่ยใน 90 วันก็จะมีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง
อืม ครับผมนอกจากนั้นก็มีการลดราคาน้ำมันดีเซลเบนซิน95ตรึงค่าก๊าซน้ำมันอะไรพวกนี้อีกด้วยนะครับผู้ชมครับก็เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามี info อีก info หนึ่งนะคะซึ่งเป็น
อืม
info นโยบายลดรายจ่ายนั่นเองค่ะ ในส่วนของการลดรายจ่ายอย่างที่คุณหมัดรดีพูดถึงว่า
อือฮึ
ในการลดรายจ่ายก็มีตั้งแต่เรื่องของการลดค่า
อืม
ไฟ
ค่าไฟ
นะคะ ก็จะลดไปเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วยนะคะ แล้วก็จะมีการลดของน้ำมันดีเซ
อืม ครับ
ลก็ลงลิตรละ 2.50 บาท
ครับ
เบนซิน 91 ก็ลด ลิตรละ 2.50 บาทเหมือนกัน แล้วก็เบนซิน
ครับ
95 ลดลงลิตรละ 1 บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังคงมีการตรึงราคาของก๊าซนะคะ 15 กิโลเหลือ 423 บาทต่อถังนอกเหนือจากนั้นก็ถ้าเป็นในส่วนของผู้ที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะก็จะเป็นการลดค่ารถไฟฟ้าสีม่วงแล้วก็สีแดงนะคะ
ครับ อืม อืม
และสิ่งสำคัญนะคะของพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะมีการให้การช่วยเหลือไร่ละ
อืม
1,000 บาทนะคะ
อืม
นอกเหนือจากนั้นก็มีชาวไร่อ้อย
ครับ
ในส่วนนี้ก็จะมีการตัดอ้อยเพื่อลด PM 2.5 นะคะถ้าทำในกระบวนการนี้ก็จะอยู่ที่ราคา
ครับ อือฮึ
120 บาทต่อตัน และนอกเหนือจากนั้นก็มีการแก้หนี้ทั้งระบบ
อืม
การพักชำระหนี้เกษตรกรที่มีหนี้ไม่เกิน
ครับ
300,000 บาท และเรื่องของการใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปรักษาได้ทุกโรงพยาบาลทั้ง
อืม ทั่วประเทศ
โรงพยาบาลรัฐ
ครับผม
ทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้ง
รวมไปถึงคลินิก
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะมีนำร่องถ้าในพื้นที่ชายแดนใต้บ้านเราก็
ครับผม อะฮะ มีนราธิวาส
จะอยู่ที่ จังหวัดนราธิวาส
ทั้งหมดนี้ที่ทางรัฐบาลเขามีการนำร่องนี้4จังหวัดด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผู้ชมครับก็มีจังหวัดแพร่จังหวัดเพชรบุรีร้อยเอ็ดและก็จังหวัดนราธิวาสนั่นเองครับผู้ชมครับใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดดังกล่าวนี้ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้
ใช่ทำ ใช่ค่ะ
โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาลในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่
อือหือ
หรือไม่ก็ไปลงทะเบียนที่รพสตได้
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็มีการใช้บัตรทองผ่าตัดเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงเพศนะคะของ
อ่า แปลงเพศ อืม
LGBTQ นั่นเองค่ะเอามาดูในส่วนของรายละเอียดในพื้นที่กันบ้างจากนโยบายเรื่องของการลดรายจ่ายที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้
ครับผม อืม อืม
การลดรายจ่ายเกี่ยวกับค่าไฟนะคะก็จะตรึงเวลาระยะเวลาไปทั้งหมด
ครับ
3 เดือนด้วยกันค่ะเพราะว่าจะมีการลดค่าไฟเหลือ
ครับ
3.99 บาทต่อหน่วย จะมีผลบังคับใช้ 3 บินเดือนด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้ก็คือเดือนกันยาจนถึงเดือนธันวาคม
อืม
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ ดูผ่านหน้าจอเลยค่ะว่าเราจะขยายเวลาสำหรับรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานเขามีการตรึงราคาแล้วก็เสนอครม.ว่าจะมีการตรึงราคาไป
อือฮึ ครับ
เพิ่มระยะเวลาไปจนถึงปีหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะก็จะมีคลิปท้ายคลิปค่ะก็จะมีให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่ายาวไปจนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ
อืม ครับ
นอกเหนือจากนั้นค่ะเรื่องของก๊าซหุงต้มที่เราบอกไปก็จะมีการตรึงราคาเช่นเดียวกัน
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ของคลิปนะคะคุณผู้ชมรอลุ้นกันนิดนึงค่ะนี่เลยค่ะตั้งแต่มกราไปจนถึง
อืม อืม มกราคม เมษายน
เมษายนอันนี้เป็นรอบใหม่ที่จะนำเสนอขึ้นครม.นะคะโดยกระทรวงพลังงาน
คือตอนนี้นี่ตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้ก็ดำเนินการในรูปแบบนี้แล้วนะครับผู้ชมครับแต่ก็เห็นหลังจากที่รัฐบาลก็ได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนนี่ให้การตอบรับโครงการนี้นโยบายนี้เป็นอย่างดีด้วยเหตุนี้เนี่ยครับทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานเขาก็เลยเตรียมการที่จะนำเสนอให้กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะดำเนินการโครงการนี้ต่อไปนโยบายนี้ต่อไปนะครับผู้ชมครับ
ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โครงการดีๆแบบนี้ต้องอยู่ต่อ
ส่วน ใช่ โดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันมาดูพี่น้องในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะคือเรามีการประกาศเริ่มตั้งแต่วันที่
<laughs> ครับ
7 พฤศจิกายนนะคะที่มีการตรึงราคาน้ำมันว่าจะมีการลดราคาน้ำมันเนี่ยซึ่งพี่น้องประชาชนนะคะวันนั้นเนี่ยพอได้ข่าวเนี่ยทุกคนนะคะ
ครับ อืม ไปเติม
จากที่ คือจอดรถไว้เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติมจนวันนั้นเนี่ยวันที่
ใช่
7 ทุกคนแบบว่าขับรถยนต์ไปเติมน้ำมันเต็มถังกันหมดเลย
โอ้โฮ จนทำให้บางปั๊มเนี่ยนะครับน้ำมันหมดก่อนเวลาเสียอีกนะครับผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ทางรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้เขา
อือฮึ
ได้ดำเนินการลงมานี่เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่ใช้รถยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลแก๊สโซฮอล์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะตรึงราคานะคะสำหรับเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการปรับลดนะคะก็ตั้งแต่มีผลตั้งแต่
ครับ
7 พฤศจิกายนยาวไปถึงวันที่ 7 มกราคม 2567
ครับ
ระยะเวลาอย่างที่บอกว่า 3 เดือนด้วยกันค่ะ
3 เดือน
นี่ก็ทำให้พี่น้องประชาชนก็ยิ้มกันหน่อยคือกล้าที่จะขับรถออกมาเติมน้ำมันกันหน่อยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เก็บรถกันเงียบเลย
อืม อืมในส่วนของแก๊สโซฮอล์
นะคะ เราเองก็เงียบ
95เนี่ยเขาลด1บาทตั้งแต่ 7พฤศจิกายนเหมือนกันไปจนถึงวันที่31มกราคม2567
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
โอเคครับผม
อันนี้ก็เป็นข่าวดีแล้วก็นโยบายที่เป็นการลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนยังคงอยู่ในส่วนของการลดรายจ่ายค่ะ
อืม ครับ
วาระแห่งชาติ
อืม
หนี้นอกระบบ
ก็ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลเขาได้มีการประกาศว่าใครที่เป็นหนี้นอกระบบ
ค่ะ
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นติดหนี้กับใครก็ตามก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้หลากหลายช่องทางด้วยกันแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาจะไปลงทะเบียนกันที่
ใช่ค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรม
ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอต่างๆนะครับผู้ชมครับคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการช่วยเหลือคนที่ติดหนี้นอกระบบไม่ใช่ว่าไปแก้หนี้
อือฮึ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทางรัฐบาลไปช่วยปลดหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนแค่ไป
ค่ะ
ไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้
ค่ะ
นะครับผมโดยคุณผู้ชมเองก็ยังคงสามารถที่จะไปลงทะเบียนกันได้อยู่นะครับเขาเปิดตั้งแต่ต้นธันวาคมไปจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนี่ออกมาลงทะเบียนกันเยอะมากเลยทีเดียว
อือฮึค่ะ
นะครับผมเพราะว่าคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนมหาศาลและก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้นี่ไม่น้อยนะครับของแต่ละบุคคล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งการช่องทางนะคะก็มี5ช่องทางนะคะที่เราได้เคยนำเสนอไว้ทั้งทางเว็บไซต์ค่ะ
ครับ เว็บไซต์ก็ได้
ค่ะแล้วก็ทางแอปพลิเคชันไทยดีอันนี้สะดวกมาก
ใช่
ทางแอปไทยดีแล้วก็
ครับ
ทางสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมนะคะ 1567ได้ตลอด24ชั่วโมงแล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้าแบบไปพูดคุยก็ไปที่ว่าการอำเภอได้เลยแล้วก็ในส่วนของข้อมูลในพื้นที่อำเภอเมืองยะลานะคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ประสานไปก็อันนี้เอาเฉพาะของอำเภอเมืองนะคะ
ครับ อืม อืม <coughs> อือฮึ เฉพาะอำเภอเมืองยะลาอย่างเดียว
ดูว่าตัวเลขเยอะหรือว่าน้อย
เท่าไหร่ครับ
ในพื้นที่ของอำเภอเมืองค่ะข้อมูลตั้งแต่วันแรกที่รับลงทะเบียนจนถึงวันที่20ธันวาคม
อะฮะ
หนี้ทั้งหมดนะคะรวมเป็นเลขกลมๆอยู่ที่22ล้านกว่าบาท
อืม โอ้เยอะอยู่นะ โอ้โฮเจ้าหนี้ล่ะกี่คน
ค่ะ ลงทะเบียนเจ้าหนี้216ราย
โอ้ก็เยอะอยู่
ลูกหนี้327ราย
ก็จำนวนใกล้เคียงกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ใช่ใช่ค่ะซึ่งขณะนี้การดำเนินการในการให้ความช่วยเหลือก็อยู่ในช่วงของการไกล่เกลี่ยทางแพ่ง
อาครับผม ก็เป็นการพูดคุยกันนะครับผมโดยทาง
ใช่ค่ะ
ของรัฐบาลนี่เขาได้มีการออกคำสั่งมาจาก ให้มีการทำงานร่วมกัน
ใช่ค่ะ
กับระหว่างกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กระทรวงการคลัง
ตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
โดยทางกระทรวงมหาดไทยนี่เราไปร้องเรียนนะครับที่ไหนนะที่ศูนย์ดำรงธรรม
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ไปร้องเรียนปุ๊บทางศูนย์ดำรงธรรมเขาก็จะมีการประสานงานกัน
อือฮึ
การประสานงานนี่เขาก็จะอาศัยตำรวจ
ใช่ค่ะ
ไปพูดคุยไปหาเจ้าหนี้มาพูดคุยกันแล้วก็ทางศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางในการที่จะพูดคุยระหว่างสองฝ่ายระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้กันนะครับว่าจะมีทางออกกันอย่างไรแต่ไม่ใช่ว่าไปปลดหนี้ให้นะครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เมื่อคุยกันลงตัวแล้วนี่ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็เอาลูกหนี้เนี่ยไป ทำสินเชื่อกับธนาคารอย่างธนาคารออมสิน
ค่ะ
และก็ธนาคารธกส
ใช่ค่ะ
นะครับผมเขาก็จะมีสินเชื่อให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลเองค่ะ ก็มีการขับเคลื่อนในการดูแลผู้ที่เป็นลูกหนี้ในระบบก็มีด้วยแต่เนี่ยอันนี้เนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยไปติดตามในส่วนของธนาคารที่เป็น
อืม ครับ อืม
หน่วยงาน
อืม
โดยตรงของภาครัฐก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าขยายความเนี่ยเดี๋ยวเวลาไม่พอ
ครับ
เพราะว่า
ใช่
90 วันในการดำเนินการของรัฐบาลนี้นะคะ ยังมีอีกค่ะในส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ
มากมาย อืม
มะเร็งครบวงจร แล้วก็การให้วัคซีน HPV นั่นเองนะคะสำหรับ
ครับ
วัคซีนสำหรับน้องๆวัยรุ่นนั่นเองค่ะก็เป็นการขับเคลื่อนอีกหนึ่งการขับเคลื่อนของนโยบายรัฐนะคะในครั้งนี้
อืม
ซึ่งมีการกำหนดวางแผนไว้ว่าเราจะต้องมีการฉีดวัคซีน HPV ให้กับน้องๆค่ะตั้งแต่
อือฮึ
อายุ 11 ปีไปจนถึง 20 ปีนะคะ ให้ครบ 1 ล้านโดส
อืม
แล้วก็เมื่อวานข้อมูลอัปเดตว่าประเทศไทยเนี่ยมีการฉีด
อืม
ล้านโดสแล้ว แต่ว่าเหมือนณตอนนี้เนี่ยน่าจะเกินแล้วในส่วนของการฉีดวัคซีน
โอ้ ครับผม
HPV ค่ะ ซึ่ง
อืม
ในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยก็มีการฉีดวัคซีนให้น้องๆเยาวชนโดยการขับเคลื่อนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ครับ
ยะลานะคะ หรือว่าสสจ.ยะลาก็ได้มีการ kick off การฉีดวัคซีน HPV เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อือฮึ
ให้กับเยาวชนกลุ่มโรงเรียนก็จะมีอยู่ที่ โรงเรียนสตรี และก็โรงเรียนคณะราษฎรก็จะมีการฉีดแล้วพร้อมๆกับให้ความรู้นะคะ
อืม ครับผม
ให้กับน้องๆค่ะในเรื่องของทำอย่างไรไม่ให้ตนเองเนี่ยไปถึงการเป็นผู้ป่วยมะเร็งมดลูกนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ ครับผมก็เป็นโครงการดีๆนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ยังได้มีการเปิด มินิธัญรักษ์
ใช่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 ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาที่ใครที่มีอาการทางจิตหรือว่า ติดยาเสพติดถึงขั้นหนักเนี่ยนะครับส่วนมากเขาจะไปรักษาไปที่ไหนศรีธัญญา
ค่ะ
ถ้าปัตตานีก็ไปที่ธัญญารักษ์ปัตตานี
ใช่ค่ะ
นะครับผมในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลาของเราล่าสุดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเขาก็ได้มีการเปิดมินิก็คือว่าตัวเล็กๆคุณผู้ช่มคนเคยเห็นนะครับว่าจะมีมินิบิ๊กซี
ค่ะ ใช อา
มินิมาร์ทอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อทีนี้ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือทางสำนักงานสาธารณสุขเนี่ยนะครับเขาก็ได้เห็นมินิบิ๊กซีบ้างเขาก็เลยเลียนแบบในส่วนนี้
ค่ะค่ะ อืม
มาเปิดมินิธัญญารักษ์ในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราเขาเปิดไปแล้วนะครับผู้ชมครับ2แห่งด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมมินิธัญญารักษ์ที่โรงพยาบาลรามัน1ที่
ใช่ค่ะ
และก็ที่โรงพยาบาลยะหา
ใช่ค่ะ
สมเด็จพระยุพราชยะหานะครับ1 ที่นะครับ
ค่ะ ซึ่งในพื้นที่ของโรงพยาบาลรามันเนี่ยก็จะมีจัดให้จำนวน6
อืม
เตียงนะคะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกลาง
อืม ครับ
ส่วนใน มินิ ธัญรัตน์นะคะที่อยู่ในที่ โรงพยาบาล โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือโรงพยาบาล
ที่ยะหา
ยะหา
สมเด็จพระยุพราชอำเภอยะหา
ใช่ค่ะ ที่ยะหาเนี่ยก็จะมีการเปิดเหมือนกันนะคะทั้งหมดรู้สึกว่า10เตียง
อืม ครับผม
ค่ะในส่วนของยะหา10เตียง
คือ ครับผมคือจากที่หน่วยงานภาครัฐเขาเปิดมินิธัญญารักษ์นี่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นี่มีผู้ป่วยที่เป็นอาการทางจิตเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่ติดยาเสพติดแล้วก็ถ้าไม่ถึงขั้นหนักนะครับเขาก็มองว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ต้องได้รับการรักษา
ค่ะ
แทนการไปจำคุกเนี่ยครับผู้ชมครับด้วยเหตุนี้นะครับทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยเล็งเห็นความสำคัญเหล่านี้เขาก็จะนำคนที่ติดยาเสพติดขั้นหนักมาฟื้นฟูสภาพของตัวเอง
อือหือ ค่ะ
นะครับผมมารักษาเพื่อที่จะสามารถเข้าสู่สังคมแล้วก็ทำอาชีพได้ปกติเหมือนกับบุคคลทั่วไป
อือหือ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใครที่ยังแบบว่าดูแลฟื้นฟูจากมินิทั้ง2มินิไม่ได้ก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลธัญรัตน์ที่จังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ
อ่า อืม อา ครับ